การกลับมาตามสัญญาของภาพยนตร์ฮาสยองขวัญใจมหาชนพร้อมพลิกโฉมความสะพรึงให้เฮี้ยนขลังมากกว่าครั้งไหนๆในพี่นาคสี่ ต้นกำเนิดของความฮาสยองเริ่มจากคอนเซปต์เมคอัพเกล็ดพญานาคเกิดเป็นดีไซน์สุดขลังของนาคนนท์ผีพี่นาคตนแรก
ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
ส่งต่อความหลอนสู่นาคสนที่ตามสาปแช่งข้ามภพชาติด้วยดีไซน์จากโรคฝีดาษที่ระบาดในสมัยอยุธยา
ถ้ามึงสึก มึงตาย
ก่อนดึงมนต์เสน่ห์จากผนังของถ้ำนาคามาให้กำเนิดเป็นรูปร่างเสมือนเกล็ดงูที่น่าเกรงขามบนร่างกายของนาคคำในพี่นาคสาม
ใครลักของกูไป กูเอาตาย
และพี่นาคสี่กับผีพี่นาคตนใหม่ที่พี่ไม้ผู้กำกับและพี่ยักษ์ผู้ออกแบบงานสร้างขอเล่นใหญ่กว่าเดิมกับคอนเซปต์หน้ากากผี
ที่ผ่านมาสามภาคเราเห็นพี่นาคเป็น mocap หัวโล้นตลอดอะไรเงี้ยแต่ภาคนี้เราจะมีเครื่ององค์ที่ที่เยอะขึ้นชุดก็มีประดับมากขึ้นอะไรเงี้ยครับหมวกหรือหน้ากากทุกอย่างคือถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่หมดแค่เห็นโปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าว่าต่างจากทุกภาคแล้วว้าวแน่นอนอะไรเงี้ยคือเราต้องการฉีกฉีกจากพี่นาคที่เราเคยมีอยู่ทั้งสามภาคออกมาผมว่ามันสมบูรณ์และ perfect มากๆกับการดีไซน์ครั้งนี้ของตัวพี่นาคครับ
ณัฐนันท์ ชิมประเสริฐนักออกแบบงานสร้างมือเก่าที่อยู่กับพี่นาคมาทุกภาคต้องสร้างความเชื่อท้องถิ่นพร้อมเนรมิตเทศกาลหน้ากากนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อให้พี่นาคในภาคนี้ซ่อนเร้นความเฮี้ยนเอาไว้ใต้หน้ากากโคตรสะพรึง
เรื่องหน้ากากเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างความคิดเก่ากับคนสมัยปัจจุบันที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่มีความเชื่อประเพณีแบบนี้อยู่ ซึ่งการใช้หน้ากากเนี่ยอยู่ในวัฒนธรรมพวกผี การทำเนี่ยเขาจะใช้วัสดุจากธรรมชาติเป็นพื้นฐานก่อน อย่างเช่นพวกตะโงกมะพร้าว กาบหมากไม้กึง มันจะดูว่าเออเป็นฝีมือชาวบ้าน เรามีความคิดที่ว่าหน้ากากเนี่ยพอมาละลายติดไปที่หน้าของผีแล้วเนี่ย ด้วยความที่อยู่นานด้วยความที่ยึดติด คุณยึดติดกับหน้ากากมาก หน้ากากมันก็ยึดติดกับหน้าคุณไปเลย ยิ่งคุณมีความแค้นเท่าไหร่ตัวหน้าของคุณอ่ะมันก็ร้อนมันก็เผาหน้ากากให้ละลายติดไปกับหน้าคุณ
คือเนี่ยมันเป็นหน้ากากนะครับที่หลอนมากน่ากลัวมากหลอนมากเหมือนแบบ มีอะไรจ้องเราอยู่อะไรเงี้ย
เตรียมเปิดหน้าแลกกับแรงอาฆาตภายใต้หน้ากากสุดสยองกับพี่นาคสี่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์